สวัสดีครับเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะครับกับเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสนะครับเจอกันกับพี่นุนะครับ ก็นะครับ ก่อนที่เราจะทำสิ่งอื่นสิ่งใดเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับ ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับเด็กๆสาธุการพระเจ้าบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสขอพระองค์ทรงอวยพรผู้จักรารายการรวีเด็กผู้จักรที่เสริมสร้างจิตวิญญาณของเด็กๆให้ความเข้าใจ ในการเรียนรู้พระคำเรียนรู้บทเรียนที่ครูตุ๊กตาได้สอนในชั้นรวีเด็กขอพระเจ้าอวยพรเด็กทุกคนให้ผู้จักรมีสติปัญญาในการเรียนรู้ผู้จักรเข้าใจเรื่องราวของพระองค์มากขึ้นผู้จักรเราอธิษฐานขอมอบเวลาไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับเด็กๆก่อนที่เราจะ ฟังบทเรียนจากครูตุ๊กตานะครับเราฟังเพลงจากพี่ๆนะครับกันก่อนนะครับพี่ๆร้องเพลงเพราะมากนะครับเราไปฟังเพลงด้วยกันเลยครับ
เงินและทองเราไม่มีแต่สิ่งเรามีเราให้ท่าน ในนามพระเยซูแห่งนาซาเรต ลุกขึ้นลุกขึ้นและเดินเดินไปและลดไปและสรรเสริญเดินไปและลดไปและสรรเสริญในนามพระเยซูแห่งนาซาเรต ลุกขึ้นลุกขึ้นและเดินเงินและทองเราไม่มี แต่สิ่งเรามีเราให้ท่าน ในนามพระเยซูแห่งนาซาเรต ลุกขึ้นลุกขึ้นและเดินเดินไปและลดไปและสรรเสริญเดินไปและลดไปและสรรเสริญในนามพระเยซูแห่งนาซาเรต ลุกขึ้นลุกขึ้นและเดินเดินไปและลดไปและสรรเสริญเดินไปและลดไปและสรรเสริญในนามพระเยซูแห่งนาซาเรตลุกขึ้นลุกขึ้นและเดินลุกขึ้นลุกขึ้นและเดิน
เด็กๆคะตะกี้ได้ร้องเพลงแล้วก็ได้อธิษฐานกันหรือเปล่าคะ ค่ะครูเชื่อว่าสนุกแน่ใช่ไหมคะวันนี้นะคะครูจะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อนะคะเด็กๆการใช้หนี้แทน มีจริงหรืออ่า เด็กๆเคยเป็นหนี้ไหม พี่นุ้เคยเป็นหนี้ไหม <laughs> หลายคนนะคะเข้าใจคำว่าเป็นหนี้เลยนะคะ มีบางประเทศนะคะเด็ก ประชาชนของเขาเนี่ยร่ำรวยมั่งคั่งตั้งแต่เกิดเลยเรียกว่าเกิดมาเนี่ยนะคะรวยเป็นเศรษฐีเลยนะคะแต่ครูไม่บอกว่าไปอยู่ประเทศไหนเป็นประเทศที่เขาขายน้ำมันเป็นอาชีพจนกระทั่ง คนในประเทศของเขาไม่รู้จักคำว่ายากจนเลยนี่คนเหล่านี้นะก็มองไม่ค่อยเห็นคุณค่าเรื่องของเงินแต่บางคนเนี่ยเห็น ปรากฏว่า ไม่พอจ่ายหนี้นะคะต้นเดือนชนเดือนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร รายรายรับน้อยกว่ารายจ่ายหรือว่า มีเท่าไหร่ กินหมดซื้อหมดเห็นอะไร ไม่รู้จักประหยัดนะคะ โอเคนะคะวันนี้นะคะ ครูจะมาพูดถึงเรื่องคนที่เป็นหนี้นะคะแล้วก็มีคน มาใช้แทนโอ้มีด้วยเหรอ นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มีชายคนหนึ่ง นะ เขามีปัญหาเรื่องเงินและเขาก็หิวมากเขาก็เข้าไปใน ร้านสะดวกซื้อ แล้วในระหว่างที่คนขายมัวแต่ หยิบนั่นทำนั่นทำนี่ทำงานง่วนอยู่เขาก็แอบเข้าไปแล้วก็หยิบเงินออกมาเลย นะคะ นะคะแต่ว่า พนักงานขายเห็นแล้วก็ร้องโวยวายแต่เขาวิ่งหนีออกไปแล้ว เขาก็เลยมาดูกล้องวงจรปิด อ้าว จำหน้าไว้ได้แล้ว นะคะ วันต่อมานะคะ เขาก็เดินเข้ามาอีกเพราะเขาไม่รู้ ว่า มีกล้องวงจรปิดนะจับหน้าเขาได้ นะคะพนักงานขายจำเขาได้กดออดแอด เรียกตำรวจตำรวจก็เข้ามาเลยแล้วก็จับเขาไป นะคะ แล้วเขาก็เลยเข้าไปอยู่ในคุก หลังจากนั้นเขาก็โดนนำตัวขึ้นศาล นะคะเพื่อรับการพิพากษา ตัดสินว่าเขาจะต้องชดใช้เงิน จำนวนเท่าไหร่นะคะ นะคะกี่เท่าของสินค้าที่ขโมยไป นะคะ สมัยนี้เด็กๆเห็นไหมคะที่ร้านสะดวกซื้อบางแห่งเขาก็ติดว่าขโมยปรับสิบเท่า นะคะสมมุติว่า ตีราคาสินค้า
Excuse me, boss. You have a text message.
ร้อยหนึ่ง
Excuse me, boss. You.
นะคะ ร้อยหนึ่งเขาจะต้องจ่ายเท่าไหร่คะเด็กๆนะคะ หลายเลยเอาสิบคูณนะคะ และนอกจากนั้นต้องติดคุกอีก เด็กๆคะ ในระหว่างที่ผู้พิพากษากำลังตัดสินคดี ผู้พิพากษามองหน้าเขาผู้พิพากษาตกใจเลย ผู้พิพากษาคนนั้นจำได้ว่าเฮ้ย ผู้ต้องหาคนนี้เป็นเพื่อนเขาเอง เป็นเพื่อนสมัยเรียนหนังสือ แต่ผู้พิพากษาเป็นเด็กที่รักเรียนเป็นเด็กที่รักดี แต่เพื่อนคนนี้ชอบหนีเรียน และเพื่อนคนนี้ไม่ค่อยยอมทำการบ้านมักมาลอกการบ้านเขาเสมอ นะคะ ผู้พิพากษาตกใจมากเลย แต่การตัดสิน ตามกฎหมายต้องยุติธรรม ผู้พิพากษาก็เลยต้องตัดสินลงโทษเขา นะคะ ให้เขาใช้หนี้ เป็นจำนวน หลายเท่าเลยนะคะตามกฎหมายแล้วก็ต้องตัดสินจำคุกด้วย นะคะเขาไม่มีเงิน นะคะ ผู้พิพากษาเศร้าใจ ผู้พิพากษา ตัดสินใจ ชดใช้เงินแทนเขา และมีหนำซ้ำ นะคะ ให้เขาสารภาพเพื่อลดโทษ นะคะ นี่เป็นตัวอย่าง ที่แสดงถึงความรักของพระเจ้าที่มีกับมนุษย์นะคะโดยยอมให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์นะคะลงมา ใช้หนี้ บาป ของมนุษย์นะคะ มนุษย์ทำบาป เมื่อตายไปแล้วมนุษย์ต้องใช้หนี้บาปนั้นก็คือต้องตกนรกแต่พระเยซูคริสต์ มาใช้หนี้บาปพระองค์ยอมตายแทนในขณะที่พระองค์ไม่มีบาปเลย นะคะพระเจ้าตรัสว่า เราต้องทนทุกข์เพราะบาปของเรา พระองค์ตรัสอย่างนี้นะคะ ในลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สามสิบสาม นะคะ เดี๋ยวครูจะให้พี่นุอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สามสิบสาม
ในพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ สามสิบสาม เมื่อไปถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่ากะโหลกศีรษะ เขาก็ตรึงพระองค์ไว้ที่นั่นบนกางเขนพร้อมกับผู้ร้ายสองคนนั้น ข้างขวาคนหนึ่ง ข้างซ้ายคนหนึ่ง
โอเคค่ะเด็กๆได้รับบทเรียนสำหรับวันนี้นะคะ นะคะบทเรียนวันนี้คือพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเรามากมายเกินกว่าที่เราจะนับได้ เด็กๆต้องจำไว้นะคะว่า พระเจ้าทรงรักเรา มากมายเหลือเกินนะคะค่ะสัปดาห์นี้นะคะ จบแค่นี้ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะวันอาทิตย์ค่ะบ๊ายบายเด็กๆ
เด็กๆเราร่วมใจกันอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันนะครับ สาธุการพระเจ้าบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในเช้าวันอาทิตย์ที่พระองค์ทรงเมตตาให้เด็กๆทุกคนได้เรียนรู้ พระวจนะคำที่ครูตุ๊กตามีโอกาสได้สอนพระวีภูลจากาขอพระองค์ทรงเมตตาอวยพรเด็กๆทุกคนที่จะเข้าใจในถ้อยคำที่ครูตุ๊กตาได้สอนภูลจากาและภูลจากาเป็นเด็กๆที่เชื่อฟังและเติบโตเป็น ภูลจากาเด็กๆที่ รู้จักพระองค์ภูลจากาในอนาคตและเขาจะเติบโตเป็นเด็กที่ ดีภูลจากาขอพระองค์ทรงอวยพรทุกคน ภูลจากาเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
ชอบกดไลค์ถ้า love กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามและกดกระดิ่งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของพี่ตาด้วยนะคะ กดเลยพระเจ้าพรค่ะ บ๊ายบาย